ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้พามาดูงาน ทีมงานโทหนึ่งครับ งานขุดลอกสระครับ ขุดลอกบ่อเก่าครับ ขยายนิดหน่อยครับ ไม่ได้ถ่ายนานเลยครับ ไม่ได้ถ่ายหลายวันเลยครับทีมนี้ วันนี้ได้โอกาสที่ผ่านมาเจอครับ อาจจะเป็นขับโดย จานออตล้อเหล็กซิ่งครับ นี่ครับ ขอบคุณเดก้าตัวนี้ครับที่ยังไม่ทิ้งสติ๊กเกอร์ Che Chef ครับ ตอนนี้สติ๊กเกอร์ก็หมด ตัวเล็กๆอยู่ข้างประตูนั่นแหละครับ นี่ครับ วันนี้กระตุกไหมเนาะวันนี้เปลี่ยนใช้เครื่องเอาเครื่องโทรศัพท์ภรรยามาถ่ายเลยครับนี่ เครื่องผมมันกระจ้า มันเก่า มันถ่ายเลยกระตุกกระตุกครับ เอาเครื่องใหม่มาหน่อย ไปแล้วครับ ขึ้นเนินครับ ขึ้นบ่อครับ เอา เอาเอาเอา ไหวไหมครับ สบายครับ ทางมันชันก็ต้องลั่นนิดนึงเลยครับ <laughs> ไปครับ โอ้ สบายสบายครับ เดี๋ยวมารอดูอาจารย์ออสครับ โรเบลโก้ เอส เค ร้อยสี่สิบ ครับ หยุดแล้วครับ เดี๋ยวไป ไปดูหน่อย <laughs> นี่ครับ ตักดินรอครับ ช่วงนี้ รอรถน่าจะวิ่งห่างๆแล้วครับ ดินเป็นดินเหมือนดินทรายครับนี่ คล้ายๆดินทรายแต่อาจารย์ออสอยู่ไหมเนาะ จะไปทักทายหน่อยครับ นี่ครับ ดินเต็มก็รออยู่นะครับ รอรถรถไม่รู้วันนี้วิ่งกี่คันครับ แกจะเปิดมา <laughs> วันนี้ใครขับเนาะ ใช่อาจารย์ออสไหมเนาะ ไม่เห็นเลยครับ ต้องไปดูฟากนู้นครับ <laughs> ปิดมิดซีรีเลยครับ โอ้นู่น เอฟ ซี มาดูอาจารย์ออส ยืนดูเลยครับ <laughs> โกรเดี๋ยวรอสักครู่ครับรอ น่าจะวิ่งไม่ไกลครับน่าจะไปเทไม่ไกล อาจารย์ออดช่วงนี้มีความรักครับก็ น่าจะปิดประตูเดี๋ยวไปทักทายกันเลยครับ ใช่อาจารย์ออดขับไหม ไปสวัสดีทักทายอาจารย์ออดก่อนครับดูจะเปิดได้ไหม โอ้ทักทายกันเลย ดูยังไม่เปิดอีกมานี่ ไลฟ์สดอยู่หรือเปล่านะ โอ้ไม่เปิดเลยครับ แหม ปิดสนิทครับ นี่ครับเดี๋ยวงานรอดูงานตักครับ รอสักครู่ครับ ว่าจะมาทักทายสักหน่อยครับ กินข้าวอยู่หรือเปล่า นี่ครับเป็น บ่อเก่าครับนี่บ่อเดิม น่าจะขยายอีกประมาณเมตรหนึ่งครับแต่ความลึกยังไม่แน่ ความลึกยังไม่แน่นอนครับ นี่แฟนคลับมายืนรอดูเลยครับนี่ โอ้เย็นสบายนกำลังไลฟ์สดอยู่หรือเปล่าเนี่ยอาจารย์อด กำลังไลฟ์สดนะครับเห็นแต่ มาแล้วครับ มาแล้วเดี๋ยวผมหลบก่อนครับ เดี๋ยวผมหลบก่อนครับ หามุมก่อนครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เราจะไปทักทายซะหน่อย ขอบคุณน้ำใจครับเห็นแล้วครับ ไม่เป็นไรครับ ครับถอยมาอีกคันแล้วครับ นี่ครับ งานตัก ใส่อีซูครับ แหมเมื่อกี้ จานออสสงสัยไลฟ์สดไม่ ไม่ทักเลย เอาไปครับดู เอาครับเอากาแฟก่อนครับ โน่นครับได้กาแฟหนึ่งนะครับ มัวแต่ไลฟ์สดอยู่ข้างในเลยไม่ได้ทักทายกันเลยครับเดี๋ยวเรา ถ่ายเสร็จก่อนครับเดี๋ยวต้องไปทักกันหน่อย ช่วงนี้ให้ทำงานไปก่อนครับ ออดล้อเหล็กซิ่งครับ นี่ครับ ช่วงนี้เสื้อนี้เยอะเหลือเกินครับนี่ ดัมซิ่งครับ สนใจติดต่อ ได้ที่ดัมซิ่งครับ ส่วนมากเห็นแต่ดัมซิ่งครับเดี๋ยวอีกสักครู่ดัมสวยจารัตน่าจะ ออกมาครับ <laughs> ยังไม่เห็นเลยครับส่วนมากเห็นแต่ดัมซิ่งครับ ดูมุมนี้บ้างครับ โปรเจกต์ นี่ครับโอ้โห โกเบลโก้ครับงานของโทหนึ่งออมสิน งานดีครับอีกทีมหนึ่งครับ คุณภาพครับงานคุณภาพ เอาเยอะ ดูอีกมุมนึง <laughs> มุมนี้รู้สึกว่า คือคือคือคะบังไงหรอกอ่ะมุมนี้ก็แล้วกันครับ รอดูว่าเขาไป เดี๋ยวตามไปถึงที่ถม ดินเลยครับ ต้อมเอ๋ยใจเย็นมาแล้วครับข้างบนครับ เตรียมรอ รอ รอลงบ่อครับ นะครับงานถมไทยก็ เป็นงานใหม่ๆครับ โอ้สระเก่านี่ น้ำยังเหลือนิดหนึ่งครับยังไม่แห้งก็ถือว่า อุดมสมบูรณ์ครับเพราะว่าสระอื่นแห้งหมดแล้วครับ นี่มีต้นไม้ล้อมรอบ ร่มเย็นหน่อยครับ ไม่แห้งแล้ง แต่ดินก็เป็นดิน นี่ครับดินซุยๆดินทรายนะครับ ไปครับ มาครับรอสักครู่ครับเดี๋ยว ต้อมเอ๋ยใจเย็นลงมาครับ นี่สังเกตเครื่องครับยัง เดี๋ยวไปดูรองเท้าจานออดก่อนครับ ทำไมคู่เล็กจังเลยครับนะ เออไซส์เล็กหรือเปล่านะ <laughs> มาแล้วครับ มาแล้วครับต้อมเอ๋ยใช่ไหมครับน่าจะคันนี้แหละครับ โอ้ต้อมหมอความหรือต้อมอันนี้ใช่ต้อมขับไหม ต้อมใจเย็นกับต้อมหมอความครับยังไม่รู้ใช้อันไหนครับ หมอความคือความชนะนะครับ พูดเยอะ วิ่งสามคันไหม
วันนี้วิ่งสาม
รับซิ่งไปทางไหน
วิ่งอยู่
สุรินทร์
น่าจะอยู่กับทิศด้วย แล้วก็ ไปย้ายสังคม
ไปไหนนะ
ไปกับ สาวสาวรักหรือเปล่า
อ๋อ นะครับเดี๋ยวเราจะจบกันที่คันนี้ครับของต้อม ต้อมหมอความครับต้อมใจเย็นครับ นี่ครับเดี๋ยว จะไปสวัสดีครับอาจารย์ออดก่อนครับรอเสร็จนี่ก่อนไม่เปิดทักทายเลยสงสัยไม่มี น้ำหวานมาให้ เครียด นี่ครับตักแม่ตักสั้นๆนะครับนี่ตักใกล้ๆ ตีนตะขาบนี่แหละครับแม่ ดินมันมาตรง อ๋อยาวแล้วครับ ตักครึ่งบุ้งกีครับนี่ ไปได้ครับ เออ เอา โอ้ รถเสียดินนี่ เสียงแน่นดีจริงๆเลย ไปแล้ว อ้าวโอ้ย ทักทายน้อยจันออส ไม่ได้มองหรือเปล่า แกจะล้มต้นไม้หรือเปล่านะ อ๋อ คุยเฉยๆครับ อ๋อมาอีกแล้ว มาอีกคันแล้วครับ เอ้ยไม่ได้ทักทายเลย นู่นไปทางนู้นครับ ยื่นยาวๆเลย เอางั้นพาดูยาวๆก่อน โอ้ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับเสียงสามชา <laughs> นี่ครับรอที่สุดในทีมนะครับอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวคนอื่นก็ว่า นี่ครับ หนุ่มสไตล์ เกาหลีครับ คิง สาม เค หรือเปล่าครับนี่ ใช่หรือเปล่าคันนี้ของคิง สาม เค หรือเปล่าครับ นี่ครับแหม ดู เอฟ ซี ดัมซิ่งนี่ <laughs> อยู่นี่ตลอดเลยครับ ผมจะถ่ายจนกว่าจะได้ทักอาจารย์ออสเลยครับ <laughs> รอแกว่างเลยครับนี่ ดินใส่ นั่นเด้อหัวยังเป็นแผลอยู่เลยนะ เต็มแล้วหรือเปล่า เอาครับเต็มยังครับอีกตังหนึ่งครับเดี๋ยวรอดูข้อเดียวก็ลั่นได้ ครับ เดี๋ยวตาม